ปกติกินไม่ค่อยเหมือนกันเสือเปียก
อันนี้ข้าว 2,000นะครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่า
วันนี้มาขุดเผือกที่หนองไม้แก่นนะคะ อำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้ขุด3ไร่นะคะ เผือกก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเจ้านี้เขาขุดดีมาทุกแปลงค่ะ เผือกก็เสียน้อยไม่เยอะหรอกค่ะ มีบ้างแถบขวามือเขาก็ปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ริมถนนนี้ปลูกฟักทอง แล้วก็ข้ามถนนนี้ไปนี่ก็ปลูกข้าวโพด ถัดไปก็ปลูกดาวเรืองวันนี้ก็เกรดรวมๆนะคะ
อยู่ปะ เมื่อคืนนี้เหรอ
อย่าตัดต้นยาวเกินนะ วันนี้เอาต้น ห้ามเหยียบต้นด้วย เดี๋ยวมีคนมาตัดต้น
ให้คืนละ
ฮะ
ให้คืนละ
ว่าอะไรนะ
ไม่ใช่คืนมาละ
เขามีขึ้นของเขา ไอ้ชุดที่ไปตัดท่าม่วงชุดนั้นน่ะ เราไม่ต้องขึ้นวันนี้มีคนใหม่มาเพิ่ม2คนนะคะ
วันนี้อยากกินอะไร
ก็มี เสียบ้าง มีทุกแปลงราคาเสียเนี่ย บางแปลงก็มีน้อย บางแปลงก็มีเยอะ เหมือนครึ่งวันจะเสร็จเนาะ
อย่าห้ามมาให้นี่เขาแก
ต้นมันก็ไม่ยาวนะ
นะฮะมาเลยท่านกล้องเดี๋ยวติดเรื่อง ติดดี ติดเรื่องด้วย ดูเข้ามาให้นี่
เนี่ยแถบเนี้ยจะได้หัวใหญ่หน่อย
เอาให้เห็นได้แน่ ต้องเบอร์นะ ถ้าติดไปก็ต้องเบอร์ ลงยูทูบไปเนี่ย เยอะแยะ แอบมาถ่ายนะถ้าแก้ถ่ายนะเดินนู้น
ใช่แล้ว
อย่าให้เห็นผมอย่าติดเรื่อง
หันหน้ามาสิ
ดูอย่าอยู่อย่าติดเรื่องนะ
เมียจะได้เห็นไงว่าทำงาน
ไม่เห็นเมียไม่ได้ดูป้าดู
เมียไม่ได้ดูอ่ะ
ป้าดู
แล้วป้าว่าไงมั่ง
เจ๊ เจ๊นั่งสัมภาษณ์เหรอ
ได้ อย่าสัมภาษณ์ผมเลย
พรุ่งนี้ไปเก็บเหรียญโปรยทานนะเจ๊
เดี๋ยวก็ติดเรื่อง หายอีก
แก่แล้วลูก
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่จุดที่ตั้ง
วันนี้นะคะมาขุดเผือกค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ
ตรงสามแยกอะ ที่มาจากวัดนะ ไปนะ
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
บอกอย่าหาได้นะ ไอ้อ้วนเป็นเอฟดีเลยเนี่ย
เป็นดาราหน้ากล้อง
มันมีหัวอย่างเงี้ยมันก็ดูแค่หัวน้องมันธรรมดาได้ไง
เมื่อเช้ามาพี่ลีมาหัวขนาดนี้
ไอ้อ้อยไกลีล่ะมันกะ
โดนทั้งวันแล้ววันเนี้ย พี่ลี โดนทั้งวันแล้ววันเนี้ย
เอ้ย
ฝั่งนู้นไม่ได้เดินไปดู ยังไม่ได้เห็นข้างในเลยจะรู้ได้ไง
มันดูเผือกดูแต่หัวร่องไง
โอ้นะเอาไหมเดินดูทางไล่เลย มัน
ก็ไอ้สมเด็จมันถึงพาเท่าแก่ไปเหมาที่หนองเตียนน่ะ ขาดทุนไปเท่าไหร่50,000น่ะ เพราะไม่ ขาดทุนไป50,000ในสมเด็จพาเท่าแก่ไปเหมาอะ
ยังไม่ได้เข้าไปตรงนู้นเลยยังไม่รู้หรอก
ขุดเผือกขาดทุน50,000นะมีที่ไหน ไปทำเหมาเขา ครั้งเดียวเข็ดไปเลย
เมาไหม
ไม่เหมาแล้วเข็ด ไอ้สมเด็จว่าเดินดูทุกร่องนะ
ลองคร่าวๆอันนี้คร่าวๆเท่าแก่คร่าวๆ เลยกี่ร่องนะ